สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ฝ้าของเราจางเร็วอย่างมากเลยนะคะยังช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงพอกหน้าตัวนี้สมุนไพรพอกหน้าตัวนี้นะคะใครไม่มีก็ให้ใช้ผงพอกหน้าตัวอื่นๆได้เลยนะคะที่สามารถนำมาพอกหน้าได้ที่สามารถพอกหน้าลดฝ้าได้นะคะให้นำมาใช้ได้เลยนะคะใครไม่มีผงตัวนี้นะคะ เราจะใช้ผงพอกหน้าสมุนไพรพอกหน้าตัวนี้อยู่ที่1ช้อนชานะคะซึ่งสมุนไพรตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวนวลเนียนช่วยผิวของเราขาวกระจ่างใสก็จะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะตัวนี้นะคะเราจะใช้ผงตัวนี้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ1ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะเราจะใช้ผงธนาคารนะคะใครมีผงธนาคารก็ใช้เฉพาะผงธนาคารนะคะไม่มีสมุนไพรพอกหน้าตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้นะคะใช้เฉพาะผงธนาคารได้เลยนะคะในส่วนของผงธนาคารก็จะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยควบคุมความมันช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเราจะใช้ผงธนาคารอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะใครไม่มีก็ใช้เป็นนมรสจืดแทนได้เลยนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบก็จะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะช่วยลดอาการอักเสบของสิวนะคะและก็ช่วยต่อต้าน การอักเสบของผิวหนังได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระจุดด่างดำนะคะช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนั่นเองนะคะเราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะใครไม่มีนมรสจืดเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะเราจะไม่ทำข้นหรือเราจะไม่ทำเหลวนะคะหลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าเขาข้นแบบนี้ให้เราเติมน้ำกุหลาบหรือนมรสจืดลงไปได้เลยนะคะให้เราทำออกมาแล้วให้เขาได้เนื้อเขาเหลวๆประมาณนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะมีอันไหนเราใช้อันนั้นนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ พอกหนาๆกว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ